ฮัลโหล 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 สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีสุขุสุคน คิดฮอดเนาะจ้าเนาะ คิดฮอดกันบ้างไหม <laughs> ฮะ คิดฮอดกันบ้างไหม เอ๊ะ ดูจากอาการแล้ว คลุ้มคลั่งอีกแล้ว อือ อาการกำเริบอีกแล้ว อาการความอิจฉาริษยา อืม แน่ ดูออกหน้าว่าอิจฉาพวกกู <laughs> ฮะ ฮะ เออ เขาให้กูนั่น อืม กูก็รับเอา อืม นะ เขาให้ด้วยความเต็มใจ พันหนึ่งสองพันนั่น อืม แต่คนอื่นมาให้พวกเฮาเด้ เพิ่นก็บ่เต็มใจบ่ ก็เพิ่นเต็มใจ เพิ่นเต็มใจให้ เออ พวกกูก็เต็มใจรับที่เพิ่นให้ เออ <laughs> อีห่านี่บ่แฟร์เลย <laughs> เออ นี่เดี๋ยวถ้ารู้ตัวเลขว่าตอนนี้บ่ ว้าย มีคนโอนให้แฮ่งมึงแฮ่งสิดิ้นกว่าเก่าอีก เอ้า ทุกมื้อนี้อั่น อิหยังเกาะ หากินก็สิยาก หาสวบก็สิยากติ เอ้า คือสิยาก คือว่าบ่อึดบ่อยาก อืม อยากกินหยังก็ได้กินอยู่ มักกินแบบนั้นเผะวะ เออ มักกินข้าวจ้ำแจ่ว มักกินแกงหน่อไม้ มักกินตำบักหุ่ง คือว่ามักแนวนั้น เออ เอาไปเอามาเพิ่นว่าบ่มีกิน ก็เลยต้องกินแบบนี้ <laughs> โอ้ย อีขยะเปียกเอ้ย <laughs> เออ อีหัวจื้น เออ จื้นทั้งหัวล่างหัวบนเนาะมึงเนาะ จื้นจึ้มจื้ออยู่ เออ เว้าไปเว้ามาอยู่นี่อิจฉาเด้อ ได้ผลประโยชน์ เออ ซุมห่านี่ เออ ซุมใดมาเว้าปานซุมปัญญาฮากไม้แท้เดะนี่ เออ สิซุมใด ก็เพิ่นให้แหม เออ มึงยังว่าเวลามึงอั่นมีคนให้มึง มึงก็ยังรับเอา อ้าว อันนี้เพิ่นให้พวกกู กูพวกกูก็รับเอา เออ เต็มใจรับที่เพิ่นให้ เออ แน่ เสียโอกาสว่าซั่นว่า เสียโอกาส แต่กี้เพิ่นให้กูว่าซั่นว่า บัดนี้เพิ่นไปให้พวกสู จั่งซี้บ่ คิดจั่งซี้บ่ในหัวสมอง ว้าย คือตาสมเพชแท้หญิง ฮะ หญิงหัวจื้น เออ เพิ่นอยากเลียนแบบหญิง หญิง <laughs> ไอ้ปากกีงเอ้ย เออ อาการอิจฉาดินทอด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 อยู่อิจฉาเขาได้ขายของ อิจฉาเขาได้เงิน เออ นะ มันก็ได้อีหลี เออ ขายมา เออ ขายของมันก็ได้อีหลีแหล้วเนาะ ของไปเงินมาจั่งซี้เห็นบ่ ก็อุดหนุน เออ เพิ่นอยากกินสินค้านี้ เออ เพิ่นก็สั่ง เพิ่นก็อุดหนุน เออ มันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องเดะล่ะ เออ นะ เอ้ย และอีกอย่างหนึ่งนะ การที่ว่าคนมาติดตามพวกกูน่ะ พวกกูบ่ได้ว่า เออ มาติดตามข้อยเด้อ มาติดตามข้อยแหน่เด้อ บ่เดะ เพิ่นมาติดตามเอง บ่ได้ไปจับมือเพิ่น แล้วก็มากดปุ่มติดตามเดะ เวลาไลฟ์สดคือกัน นะ บ่ได้ว่ามาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ตุข่อยไลฟ์สดมาเด้อ บ่ เพิ่นก็มาเอง เวลาเพิ่นพิมพ์ เออ เพิ่นสิพิมพ์ด่าสุนัขอัน กีจื้นนั่นเน่าๆคือมึงอะ เพิ่นก็พิมพ์เองจากมือเพิ่นเอง เน็ตก็เน็ตเพิ่นเอง เพิ่นจ่ายเอง เพิ่นจะไปเมืองไผก็ไปเมือง นะ อ้าว แล้วทำไม คนที่ว่าแต่ก่อนฮักแพงมึง แล้วมาอยู่พี้ เอ้า มึงไปเฮ็ดหยังให้เขาเจ้าคั่นน่ะ เขาเจ้าจั่งหันมาหาพวกกู ฮะ มึงไปเฮ็ดหยัง ไปเฮ็ดอิหยังบ่ดีกับเพิ่น ฮะ มึงก็ต้องเฮ็ดสารเลวกับเพิ่นตั่ว เพิ่นจั่งหนีจาก แม่นบ่ซั้นน่ะ เออ นะ การที่ว่าคนคนบุคคลนั้นสิ อั่น ซังคนสิเกลียดคนได้แม่นบ่ เขาต้องเห็นพฤติกรรมต่ำต่ำถอยถอย เออ ของมึง เพิ่นจั่งสิตีโตออกห่าง นะ ได้โอกาสดีๆ เออ แต่เผือกไม่รักษา <laughs> เออ เพิ่นเห็นสันดานไง เพิ่นเห็นสันดานเลวของมึงไง เออ นะ โอ้ย แต่วันนี้อาการหนักนะเนี่ย อาการหนักมากเลย อืม นะ อาการหนักสาหัสด้วย เออ แลจะปัวไม่คืน แลจะดึงไม่คืนแล้วสติไปเบิดแล้วทุกคนเอ้ย เออ ความอิจฉาเป็นเหตุสังเกตได้ เออ <laughs> เออ นั่งด่าเจ้าของอยู่แบบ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  เออ พวกสูคือบ่เว้น คือบ่เว้น อืม เด็กตาดำๆ เฮ้ย อีสัตว์ เออ มึงบอกมึงนั่น ทำไมมึงไม่เว้น เออ คนแก่ก็ไม่เว้น เฮ้ย อีสัตว์ มึงอะ พ่อแม่คนอื่นทำไมมึงไม่เว้น เออ และเรื่องที่ว่าไปรบกวนเจ้าหน้าที่นะ ไม่ได้รบกวน อันไหนไม่ถูกทำนองคองธรรม อันไหนไม่ยุติธรรมกับเรา อันไหนที่เราเดือดร้อน เราก็จะไปพึ่ง เออ พึ่งเจ้าหน้าที่ เออ นะ อันนี้คือสิ่งสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็ทำถูกต้อง เออ นะ ไม่ใช่เออ มีหมาสมองกวางๆอยู่ตัวหนึ่งว่า เฮ้ย ถ้ากูมีเงินนะ ถ้ากูมีเงินนะ ถ้ากูเป็นระดับคุณนายนะ เออ กูเออ จ้างคนไปเหยียบเลยว่าซั่นว่า เนี่ย เนี่ย ความคิดของคนต่ำสถุนถอยนะ มันถึงมีแต่ความล่มจม เพราะว่าความคิดชั่วๆ เออ คิดดีคือเขาบ่เป็นนะ จั่งซี้ล่ะ ส่งไปกันนะ อีหยอยส่งไปเรียน มึงก็บ่เรียน เออ ข้าแต่ไปแล่นคุมเซิงก็จั่งซั้นล่ะนะ อันถ้าเปรียบเทียบใส่หมาเดือนเก้า สันดานจั่งมึงบ่ เปรียบเทียบใส่บ่ได้กับหมาเดือนเก้าน่ะ เออ หมาเดือนเก้าสูงส่งกว่าเด้ เออ มันแล่นสิไปเซิงไผก็ได้เด้ เออ นะ หมาตัวผู้ก็เซิงมันคืนเด้ แต่สำหรับมึงล่ะ หือ สำหรับมึงล่ะ แล่นไปแก้ส่งให้ไผก็บ่มีไผเซิงนอกจากดาบตาบเซิมไว้ <laughs> มีบักผีเดียวนั่นละ เออ นะ เฮ้ย อย่าลืมของเก่าเด้อ ของเก่าก็คือว่ามีอยู่ เออ บางอย่างก่อบางอย่างก่อ โอ้ เอาแค่บ่ <laughs> แข้ง ไอ้หนุ่มซุ่มซน ลืมไปแล้วเหรอ เออ ทุกมื้อนี่บ่ แม่นสิอยากเซิงกันคืออั่นหมาเดือนเก้าก็บ่ได้เซิงก็ยังว่า คือมึงนั่นบ่เทียบกับหมาเดือนเก้าไม่ได้เลยนะ เทียบบ่ได้ เทียบบ่ได้หมาเดือนเก้าเวลามันแล่นไปมีแต่ผู้อยากเซิงหุ่มเซิงคือหยังนี่ตัว แต่สำหรับมึงล่ะ ว้ายแล่นไปทางใดเขาก็บ่กล้าเซิง <laughs> เขาขี้เดียจ <laughs> เออ เขาเห็นหน้าแล้วเขาก็ขากทุยขากทุยพุ่นล่ะ เออ เอาอีหลีนั่นแหล้ว อืม อุ้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งขึ้น เออ ก็เห็นดิ้นอยู่สิบ่มีเวียกมีงานได้นี่ เออด่าโตเจ้าของเองว่าบ่มีเวียกมีงานมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งตั้งกล้องขึ้นมาด่าคนว้ายไม่ใช่ตัวมึงเหรอ เออ ไม่ใช่ตัวมึงเหรออีสัตว์